ท็อป ดารณีนุชสุดปลื้มปริ่มทำหน้าที่แม่เดินส่งลูกชายคนเล็กเข้าพิธีแต่งงาน สายตาแม่บ่งบอกทุกความรู้สึกหลังเห็นลูกเป็นฝั่งเป็นฝา เรียกได้ว่างานนี้ทำเอา ท็อป ดารณีนุช โพธิปิติ ปลื้มปริ่มสุดๆในฐานะแม่หลังลูกชายคนเล็ก กัต กริน เข้าพิธีวิวาห์แฟนสาวโดยทางด้าน ท็อป ดารณีนุช ได้เดินส่งลูกชายเข้าพิธีแต่งงานด้วยความภูมิใจ โดยในงานมีเพื่อนนักแสดงในวงการบันเทิงอย่างมากมายไปร่วมเป็นสักขีพยานรัก อาทิ เช่น นีโน่เมธานี แหม่มจินตรา ชูชุดาภา กิ๊กสุวัจนี เสนาลิง หน่อยบุษกร และคนอื่นอีกมากมาย โดยทางด้าน ท็อป ดารณีนุช สุดภาคภูมิใจหลังเห็นลูกชายเป็นฝั่งเป็นฝา โดย ท็อป ดารณีนุช ได้โพสต์ข้อความเอาไว้ว่าเกิดมาครั้งหนึ่งในชีวิต ได้ทำหน้าที่ของแม่ในทุกช่วงเวลาของชีวิตลูกมาเสมอ ทำจากหัวใจ จากนี้ไปจะมีผู้หญิงอีกหนึ่งคนที่รักลูกอย่างที่แม่รัก